สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่วงเย็นๆกับอ.เดี่ยวท่าวัดนะครับ น้ำขึ้นแรง ก็วันนี้จะพามาหว่านแหกับ ลองมองนะครับ สภาพบรรยากาศช่วงเย็น ครึ้มครับน้ำไหลเชี่ยวน้ำขึ้นแรง นะครับ มาเราติดตามมาเราชมครับวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปลองมองกัน จะได้ตัวว่าไม่รู้หรอก ไป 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 ไปต่อ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ จะได้ตัวเปล่า วางมอง9 เซนนะครับกับ5 เซนอยู่ด้วยกัน มาลุ้นกันครับ จะได้ตัวเปล่าครับ จะมีช็อตเด็ดหรือเปล่าครับ ปลาร้องอยู่ ยังไม่มีชนเลยครับ แต่มีปลาร้องบ้านแหน่าจะได้อยู่นะ เก่งร้องอยู่ รอบนี้จะมีปลาขึ้นไหมหรือเปล่าครับมาลุ้นกัน ไม่โดนครับไม่กระดิกว่ะ ไม่ขึ้นมั้ง
ติหึงดินะ
ยังมีปลาร้องอยู่ เดี๋ยวเรามาลุ้นหว่านแหกันต่อครับ
เออ
มีแล้วครับมีโตแล้ว ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
เออ
ยังครับมีหน้าด่านกูอีก
ยังครับ
แม่งเอ้ย
เออ
หน้าด่านทัก
เออ เออ จิหึงงไง
ปลาโตดแล้วเถอะ
เออ
เกิด
เออ กาใจละเออ เออ
เนี่ย
เออ เลี้ยเลี้ยโอ้ลอยวงแล้ว เออเลี้ยลอยวงแล้ว
นี่ม่วงตัวเฮ้ยม่วงตัวเฮ้ย เฮ้ย ไม่จะเฮ้ยนะ
เออ เลี้ยลอยวงแล้ว
ไหวมันใส่มือ นี่เรื่องเรา มีโตดแล้วครับโวยวายกันใหญ่เลยกู
ได้มันได้มันได้
อยู่หรือเปล่า เต้เต้จับมือฉัน ตึงแล้ว น้ำมันไหลเชี่ยวครับ ลุ้นต่อไป
ទេកត្រាខ្លះ
มันเคย
ហើយបើត្រូវត្រូវណា
พรุ่งนี้เองเถอะ พอ
นัวมวย
อย่าปุ๊บ บ้องเงินเต้าไง มีโตดแล้ว มีโตดอยู่ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ต้องมารอดูผลงานแล้ว ตัวเดิมป่ะที่ถูก
Ini aku selesai itu.
ไม่รู้ว่ามันตึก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 แต่มัน เล็กหรือเปล่าไม่รู้ ของ9 เซนนะเนี่ย เอ้า เล่น9 เซนนะนี่ ปีเจิ้น ปีเจิ้น ฮ่าฮ่า เต้าอยู่ บ้าน ว้าย ตายแล้วมาสรุปผลงานนะครับ อันนี้ ลองมอง สองเที่ยวครับ ไซส์ใหญ่ นะครับ แล้วก็ตะเพียนสองตัว นะครับ พอได้ต้มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ อ.เดี่ยวท่าวัดสวัสดีครับ